ช่องละคางทองขอสวัสดีว่าที่พี่มหาเศรษฐีใหม่ทุกท่านค่ะคลิปนี้มีแนวทาง500บาทรวมของเจนุกบารมีมหาเฮงงวดประจำวันที่3ธันวาคม2565มาฝากค่ะแนวทาง500วันนี้เจนุกให้ฟันที่1ค่ะ19 18 17 13 1>, 1 2 1 4 3ตัวหมุน9 1 6แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตามแต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะมีพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องละคงทองเลยนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ